น้ำใจไทยเพื่อไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
คนสูงอายุคนเฒ่าคนแก่อายุเจ็ดสิบปีนะครับกินฟรีเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวปันน้ำใจก๋วยเตี๋ยวปันน้ำใจ ของช่างเงาะครับ
คนแก่กินฟรีแล้วมา
หลังจากได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้งานหลักของช่างเงาะในช่างประกอบเครื่องเสียงในจังหวัดพิษณุโลกลดลง เขาจึงใช้เวลาว่างที่มีอยู่ ผันตัวมาเปิดร้านเตี๋ยวปันน้ำใจที่คิดสูตรน้ำซุปขึ้นมาเอง เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว และที่พิเศษร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้ยังมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ติดป้ายประกาศเชิญชวนให้คนเฒ่าคนแก่ที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป มารับประทานกันแบบฟรีเลยครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยปันน้ำใจนะครับปันน้ำใจนี่ก็คือ ไม่ต้องหวังอะไรนะครับทำให้มันมีความสุขสนุกกันไปสองคนผัวเมียนะครับเราก็เอากำไรจากวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับที่มาซื้อก๋วยเตี๋ยวช่างเงาะนะครับ เราก็กำไรตัวนั้นมาแบ่งปันน้ำใจนะครับให้กับคนแก่สูงอายุนะครับ
เจตนาของช่างเงาะก็คือ การช่วยผู้สูงอายุที่ไม่มีรายได้ ลดค่าใช้จ่ายในช่วงสภาพเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ในขณะปัจจุบันนี้ก๋วยเตี๋ยวที่ร้านก็มีราคาถูก รสชาติอร่อย แล้วก็เป็นกันเอง จนเป็นที่ติดอกติดใจกับลูกค้าไปทั่วแล้ว
ปลื้มใจคนก็มากินก็กินกันเยอะ นะปลื้มใจเขาก็ไปบอกโฆษณาน้ำซุปอร่อย
ก็ขอให้เขา เป็นทำในสิ่งที่ดีตลอดไปแล้วก็ทำมาค้าขึ้น
ปัจจุบันร้านเตี๋ยวปันน้ำใจแห่งนี้ ยังเป็นที่ส่งต่อน้ำใจให้กับลูกค้าบางคนที่สนใจอยากจะร่วมทำบุญด้วย สมทบทุนเลี้ยงคนแก่ อีกทั้งใครอยากมีรายได้เสริม ก็สามารถปรึกษาช่างเงาะได้ แล้วก็ขอสูตรก๋วยเตี๋ยวไปแบบฟรีๆได้เลยนะครับ เรื่องจริงผ่านจอ